ปลาแองเกลอร์ หรือ Angelfish เป็นปลาทะเลน้ำลึก ที่อาศัยอยู่ในระดับความลึก ที่มากกว่า 1,000 เมตรใต้มหาสมุทร ซึ่งเป็นบริเวณ ที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง จุดเด่นของมันคือ อวัยวะเรืองแสงบนศีรษะ ที่เรียกว่าเอสกา ซึ่งเกิดจากแบคทีเรียที่เปล่งแสงได้ ช่วยล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ ลักษณะฟันของมันจะโค้งเข้าด้านใน ทำให้เหยื่อที่ถูกจับ ไม่สามารถหนีรอดได้ และมันสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเองได้อีกด้วย ปลาแองเกลอร์ มีความแตกต่างทางเพศที่ชัดเจน โดยตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้หลายเท่า ส่วนตัวผู้ จะมีหน้าที่เพียงสืบพันธุ์เท่านั้น เมื่อตัวผู้พบตัวเมีย มันจะกัดติดกับร่างกายของเธอ และค่อยๆหลอมรวมกันจนกลายเป็นอวัยวะสืบพันธุ์แบบถาวร โดยรวมแล้ว ปลาแองเกลอร์ เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่ง ของวิวัฒนาการในสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้ว